เดินไปแล้วไม่ระวัง
ไอเนี่ย อ๋อรางใช่
แต่เรียกตาลาล่า
ร้องแล้วเจ็บไหมหายแล้วลืมแล้ว
ลืมแล้ว น่าจะตกใจอ่ะเห็นหน้า
ไม่ต้องลือไม่ต้องลือ
เอ้ย อันนี้ตาลาเล่นนะนะนะ
ไม่ไม่ต้องรื้อแต่ค่อยรื้อ
อืม
อันนี้คืออาดูตาลาเล่
อ่าไปค่ะออกกึ๊บกึ๊บขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
ตาลาเลี้ยวตาลาล่า
อืม <laughs> สวัสดีไม่เลยลูกสวัสดีเลยลูก
เฮ้ยสวยจังนะสวยมาก
ไป เอ๊ะ
เปลี่ยนหน้าเร็ว
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ
แต่ เด็กอะ
เดินไปเร็วๆค่ะ
พอกับเด็ก สเกนหน้าล่ะ
สแกนแล้วค่ะมาเร็ว
คุณแม่พอเด็กสเกนหน้าล่ะ
ค่ะ
พอเด็กสเกนหน้าล่ะคะ
สแกนแล้วค่ะ
หนูบอกว่าเด็กสแกนหน้าได้ไหม
ไม่ไม่ได้ค่ะหนูไม่ได้ทำงานที่นี่ค่ะ
หนูทำงานที่นี่
หนูแค่แม่ทำงานที่นี่ เป็นเด็กกรมแพทย์ หือ
คนนั้นเหรอ
อืม เป็นไรเป็นลูกสาวแม่เมย์ แม่เมย์ทำงานที่ไหนคะ
ที่ในทำงานในกรุงเทพ
อ่ากรมแพทย์เบอร์โทรศัพท์แม่เมย์เบอร์อะไรคะ
หนึ่งเจ็ดเก้าห้าหกสี่ห้าหกแปดเจ็ด
อ่าโอเคบ้านอยู่ที่ไหนคะ
ที่บ้านอยู่ที่เลนี่ค่ะ
บ้าน Remi อยู่ตรงไหนคะ
ตรง ไกลค่ะ
อ๋ออยู่ไกลอยู่ อยู่ไซน้อยค่ะ
ไปน้อยแล้วก็มี มีพี่อินดูอยู่ข้างๆด้วย
อืม อืมโอเคป๊าป๊ามาแล้วค่ะไปเลย สวัสดีค่ะ
ข้างอ่ะ
อะไรอ่ะ นี่ไงผลของการถอดรองเท้าเดินไง เอาเร็ว
อีกข้าง
สวัสดีค่ะลูกสาว เป็นอะไรคะ
<laughs> เอาเร็วค่ะ เอาเกาเอาคันเอา เอาเร็วค่ะ ท่อตรงอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไปเร็ว ไม่ต้องตามไปนะรถตู้ไป ไปชี หลบแดดไปไหน